อันนี้เป็นไฟสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสัญญาณแบบชาร์จ USB นะครับ เราสามารถเอาไปติดอะไรก็ได้นะครับ ลูกค้าผมส่วนใหญ่ที่สนใจเอาไปติดกันก็จะไปติดตรงท้ายจักรยานนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นยางนะครับ สามารถถอดออกมาแล้วก็เกี่ยวกับหูจักรยานได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็สามารถปรับได้หลาย step นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มสักเริ่มมันก่อนอ่ะ นี่จังหวะสุดท้ายคือดับนะครับ กดครั้งแรกนะครับ เป็นสีเขียวนิ่งๆนะครับ ครั้งที่สองเป็นสีเขียวกระพริบเห็นไหมฮะ ครั้งที่สามจะเป็นสีแดงนิ่งๆนะฮะ ครั้งที่สี่จะเป็นแดงกระพริบนะครับ ครั้งที่ห้าก็จะเป็นเขียวสลับกับแดงนะครับกระพริบไวๆอย่างเงี้ยแป๊บแป๊บแป๊บนะฮะ ครั้งที่หกก็จะเป็นสีที่ตัดไปเรื่อยๆเราจะเห็นมีสีเหลืองนะ เพราะว่าเวลาสีแดงมาผสมกับสีเขียวมันจะกลายเป็นสีเหลืองนะ จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สวยดีนะฮะ แล้วก็มีโอ้มีครั้งที่เจ็ดแล้วเนี่ยเจ็ดครั้งนะครับเจ็ด step นะครับ ก็จะเป็นกระพริบแบบเร็วๆเลยนะ นี่ สวยมากเลยเงี้ยแป๊บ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 เวลาเราปั่นจักรยานนะครับ หรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เราอยากจะให้สัญญาณเราใช้ step นี้ก็ได้นะครับนะฮะอีกทีก็ดับนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด step นะครับ เวลาเราชาร์จไฟนะครับ เราสามารถชาร์จตรงข้างหลังนี้ได้นะครับ ข้างหลังนี้เขาจะมี นี่มีช่อง USB นะฮะ มีช่องช่องเสียบชาร์จ ในกล่องเขาจะมีสายชาร์จมาให้แล้วนะครับ เขาไม่ได้ให้ปลั๊กอะแดปเตอร์มานะครับ ในกล่องจะมีสายชาร์จ เราสามารถเอาไปชาร์จกับ power bank หรือว่าชาร์จกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือเราได้นะครับ บนหัวเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสวิตช์ดำๆเนี่ยฮะ สามารถกดปรับจังหวะได้สวิตช์นี้นะฮะ ปรับได้เรื่อยๆ อันนี้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเอาไปใช้กับพวกปั่นจักรยานอย่างเงี้ยนะฮะไว้ตรงไฟท้ายรถก็ได้นะครับ เหมาะมากๆเลยตัวนี้นะครับ ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับ ของเพิ่งเข้ามาเองก็เลยเอามารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ